สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ครับ มาตอนเช้าแบบนี้ต้องมีอะไรกระตุ้นตัวเองนิดนึงให้มันเอ่อ alert alert ออกมาแต่ว่าเรามีศิลปะที่น่าสนใจของเรารออยู่ เพราะว่าพี่พลออกมาเช้ากว่าพี่โตอีกใช่ไหมครับ เพราะเขาต้องออกไปข้างนอกนะต้องออกไปในสถานที่ที่เรียกว่าจะพาน้องๆไปเที่ยวแล้วหาแรงบันดาลใจด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ไปดูดีกว่าว่าพี่พลพาไปที่ไหนแล้วนะครับผมแล้วมีชิ้นงานอะไรน่าสนใจสอนศิลป์วันนี้ครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
ช้างน้อยวาดรูป
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆสมาชิกชาวสอนศิลป์คลับทุกคนครับ บรรยากาศป่าๆแบบนี้ ใช่แล้วครับ พี่พลอยู่ที่ซาฟารีเวิลด์ครับ นี่เลย น้องๆครับ รู้ไหมว่าที่เนี่ยมีหลายโซนมากมายเลย แต่พี่พลต้องดูโซนหนึ่งให้ได้ เพราะว่ามีสัตว์ที่พี่พลชอบอยู่ครับ ขอใบ้หน่อยนะครับ ว่าสัตว์ตัวนี้ตัวใหญ่อย่างนี้ โอ้โหไม่รู้ไม่รู้แขนพี่พลน่าจะไม่พอ เอาเป็นว่าเท่ากับพี่พลเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด คนรวมกัน ยังไม่รู้ว่าใหญ่เท่าเลยไหมครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ นั่นก็คือ ไม่บอกแหละ อ่า ตามไปดูเลยดีกว่าไปเลย หรือว่าจะเป็นเสือฮิปโปหรืออะไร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  ไปดูครับ มา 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 และนี่ครับคือสัตว์ที่พี่พลชอบ นั่นก็คือช้าง โอ้โห เชื่อไหมครับว่านี่คือฝีมือของช้างครับ กว่าช้างจะวาดรูปต้นไม้ได้ขนาดนี้นะครับ ก็ต้องฝึกเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พี่พลกับน้องๆก็ต้องฝึกไปพร้อมกัน เดี๋ยวพี่พลจะสอนวาดช้างครับ ลุยกันเลยอ่าช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ร้องเพลงนี้รับรองว่าน้องๆวาดช้างตามได้แน่นอนครับ วาดตามพี่พลเลย พี่พลจะใช้เป็นการสเก็ตภาพนะครับ เริ่มที่หัวช้างเลย หัวลงมางวงอย่างนี้ครับ นี่ปลายงวง ต่อไปเป็นส่วนสำคัญของช้างอย่างที่ร้องในเพลงเลยครับ คืองา มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา งานะครับก็จะมีลักษณะยาวๆนะครับ มาต่อส่วนหู หูช้างเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดตั้งแต่ไกลๆเลยนะครับ เพราะว่ามีขนาดที่ใหญ่ นี่สเก็ตให้เป็นรูปทรงนี้นะครับ ต่อมาเป็นปาก ปากช้างประมาณนี้ ส่วนที่ใหญ่ที่สุดของช้างก็คือตัวครับ ลากตัวยาวลงมาอย่างนี้ครับ ให้ดูโค้งนะครับ ขาช้างเนี่ยก็จะยาวใหญ่นะครับ ขาช้างนะครับก็จะรูปร่างคล้ายๆกับทรงกระบอกนะครับ ต่อไปเป็นลำตัวนะครับ ลำตัวก็เป็นเส้นโค้งประมาณนี้ ต่อไปเป็นตา ตาช้างนะครับ พี่พลจะวาดให้มันเป็นรอยย่นไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเน้นรอยย่นอีกทีหนึ่ง ส่วนสุดท้ายคือหางยาว วาดหางลงมายาวๆเลย และปลายหางเป็นรูปคล้ายๆใบไม้นะครับ เราวัดโครงของช้างได้ประมาณนี้ครับ ต่อมาเราจะมาลงเส้นกันครับ ตรงปลายงวงนะครับ ก็เว้นร่องไว้นิดนึงนะครับ ให้เป็น รูจมูกของช้าง พี่พลจะเติมเล็บเท้าของช้างเข้าไปหน่อยครับ ต่อมานะครับ พี่พลจะใช้ปากกานะครับ เติมลายนะครับ เป็นเส้นๆ เหมือนกับผิวหนังของช้างครับ ต่อมานะครับ เป็นส่วนสุดท้ายก็คือพื้นที่ช้างยืนอยู่ครับ ลากเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยครับ ขีดๆเป็นต้นหญ้านะครับ อ่า ก็มีดอกไม้แทรกบ้างก็ได้นะครับ แล้วก็ลากเป็นเหมือนพื้นที่ช้างกำลังยืนอยู่ เสร็จแล้วครับ ช้างของพี่พลนี่ ก็จะไม่ถึงกับการ์ตูน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเนี่ยเราเติมลวดลายเข้าไปนะครับ มันก็จะดูสมจริงมากยิ่งขึ้น เป็นผิวหนังของช้าง เห็นถึงรอยขรุขระต่างๆนะครับ ถ้าน้องๆออกไปเที่ยวข้างนอกบ้านนะครับ แล้วเจอสัตว์ที่ประทับใจนะครับ ก็สามารถเก็บแล้วก็นำมาวาดรูปแบบพี่พลอย่างนี้ได้ครับ และอย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ มาอวดพี่พลกับพี่โจนะครับ รอดูผลงานน้องๆอยู่นะครับ อย่าลืมส่งมานะ แล้วไว้เจอกันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ช่วงสอนศิลป์ inbox
ขอบคุณพลมากเลยนะครับผมพาน้องๆไปสนุกข้างนอกกันนะฮะกลับมาตรงนี้มีชิ้นงานของน้องรออยู่แล้วนะครับกับช่วงนี้สอนศิลป์ Inbox ครับ เริ่มคนนี้กับน้องกอบัวนะครับอายุห้าขวบจากจังหวัดสงขลาปิดเทอมช่วงโควิดระลอกใหม่ที่สงขลาคนติดเยอะมากอยู่บ้านยาวๆไปครับเลยทำการประดิษฐ์ทำหมวกด้วยกระดาษแข็งแล้วก็ตกแต่งด้วยใบไม้ที่ตัดเป็นรูปต่างๆนะครับผม คือเราจะบอกว่าใช้วัสดุเหลือใช้ก็มันเป็นวัสดุธรรมชาติดีกว่าเพราะว่ามันอยู่แบบนั้นอยู่แล้วแต่ว่ามันสามารถงอกใหม่ออกมาเพิ่มจำนวนได้เรื่อยๆแล้วก็อาจจะเด็ดมาตัดมาสักนิดหน่อยนะครับผมนะแล้วก็มาดึงออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาแปะข้างหน้าข้างหน้าเป็นคล้ายๆเหมือนมงกุฎอ่ะเอากระดาษมาทำเป็นหมวกใช่ไหมแล้วก็เป็นมงกุฎข้างหน้าสามใบแล้วก็ ตัดเป็นรูปปลารูปผีเสื้อรูปก้อนเมฆนะครับแล้วก็ใส่ลวดลายเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมได้ได้จินตนาการดีมากเลยนะพี่โตยังรู้สึกได้ว่า เออปกติพี่โตเอามาแปะแตะเฉยๆแปะแปะรอบๆเฉยๆแต่ยังไม่เคยเอามาตัดเป็นรูปอะไรแบบนี้นะฮะ น่ารักจัง ขอบคุณมากนะครับกอบัวขอบคุณผู้ปกครองของน้องกอบัวด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้ดูแบบนี้นะฮะได้ไอเดียนะ ได้ไอเดียสำหรับพี่โจแล้วก็ได้ไอเดียสำหรับน้องๆสมาชิกชาวสอนศิลป์คนอื่นด้วยนะครับผม คนต่อมาครับน้องน้ำอายุสี่ขวบแปดเดือนวาดภาพทะเลสีน้ำเงินและฟ้ามีต้นไม้มีคนนั่งบนเสื่ออยู่ใต้ต้นไม้สี่คนค่ะรายละเอียดมาเต็มเลยนะครับผมนี่นั่งใต้ต้นไม้อย่างนี้นะครับผมคือเหมือนเป็นบรรยากาศริมทะเลอ่ะริมทะเลน้องๆหลายคน ส่วนใหญ่จะติดภาพต้นมะพร้าวใช่ไหมต้นมะพร้าวอยู่ริมทะเลเวลาที่เราวาดทะเลเมื่อไหร่ก็ตามจะวาดต้นมะพร้าวแต่เดี๋ยวนี้จริงๆถ้าเกิดน้องๆลองไปทะเลนะครับผมมันไม่ได้มีแค่ต้นมะพร้าวอย่างเดียวนะอ่ามันมี ต้นหูกวางก็มีมีต้นไม้ชนิดอื่นๆหรือแม้แต่ตรงชายหาดด้านล่างก่อนที่จะถึงชายหาดบางทีก็มีผักบุ้งทะเลที่สำคัญนะอย่างต้นต้นไม้ของน้องน้องน้ำเนี่ยก็ไม่ใช่ต้นมะพร้าวเห็นไหมเป็นต้นอื่นๆแล้วอ่าแปลว่าเหมือนกับเราได้เห็นมากขึ้นหรือแม้แต่ถ้าไม่ได้เห็นแล้วเราใส่จินตนาการเพิ่มเติมเข้าไปมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นี่นะฮะแสงเงาต่างๆของพระอาทิตย์หรือของหาดทรายหรืออะไรเงี้ยมันตกกระทบก็เป็นให้เห็นความต่างของผืนน้ำนะฮะน่ารักมาก <laughs> มันยืนยิ้มน่ารักเชียว <laughs> ขอบคุณนะครับน่าจะเป็นคนน่าเป็นน้องที่สมาชิกชาวสอนศิลป์ที่ชอบชิ้นงานศิลปะด้วยนะข้างหลังมีแปะชิ้นงานโชว์อยู่ด้วยเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งน้องน้ำแล้วก็ ตัวน้องกอบัวเลยนะครับผมชิ้นงานอื่นๆใครที่ส่งเข้ามารอออกอากาศกันอยู่ก็อดใจรอนิดนึงตามคิวไปแต่ก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ส่งมาช่องทางการติดต่อของเราก็เช่นเดิมครับส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ครับหมดเวลาลงเรียบร้อยนะครับเจอกันใหม่ได้กับรายการสอนศิลป์ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทย พี บี เอส วันนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน